แปลกนะพี่ไตรเทพไม่ทำแบบ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องเลยเอ้ยพี่มันออกคลิปแล้วนะ ไอ้ตีเดี๋ยวหัก
ครับ
ได้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่ที่วัดลางหมัน ผมมาเจอเฮียตีไร้พ่ายที่วัดลางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมจนกลายไปว่าเฮียตี เป็นคนแถวนี้หรือเปล่า จริงๆเฮียตีเปิดร้านอยู่ที่ ตรงข้ามราชภัฏพระนครทำไมที่นี่มันใกล้ขนาดนั้นเลยครับเฮียตี
เดิมทีแล้วเป็นคนปทุมธานีแล้วมาอยู่กรุงเทพ
ครับผม ครับ
ก็เลยกลายเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
โดยกำเนิดแล้วอยู่กรุงเทพมา40 ปี
ครับ
ก็ เราทำธุรกิจทุกวันอาทิตย์แล้วก็ขับรถเที่ยวไหว้พระทำบุญ
ครับ
พอแล้วเราไหว้มาหลายๆวัดแล้วมาจบที่วัดนี้
ครับ
วัดลังหมัน
ครับ
เนื่องจากเราเห็นท่านเจ้าอาวาส
หลวงพี่โกน
หลวงพี่โกน
ครับผม
เงินที่เรา
พระอาจารย์โกน
บริจาคไปท่านสร้างจริงอะไรจริงทุกอย่างที่เราเห็นเป็นรูปธรรมนามธรรม
ครับผม เฮียตีคือเข้าวัดนี้มาตอนไหนประมาณปีไหน
ปี52 53ฮะ
14 ปีก่อน
ประมาณนั้นฮะ
ครับผม ตอนนั้นด้านหลังเราไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ไม่มี
ครับ
ครับผม
เพิ่งมาก่อสร้างได้เร็วๆนี้เอง
ครับผมเฮียตีมาแรกๆนี่เช่าพระไปเยอะไหม
เช่าไปครั้งหนึ่ง 4-5 องค์ก็ประมาณ 2-3 แสนบาท
เอาหัวก่อน
เอาหัวเลย
คือขับรถเบนซ์มาพวกเศรษฐีเอาหัวก่อน
เอาหัวก่อน
ครับผม
เช่าในกุฏิวัด หลังชายน้ำ
ครับผม
เราก็ไม่รู้เรื่องราคาพระ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเหรียญยันสวนหนึ่ง
ครับ
ขายกันอยู่ตอนนั้นประมาณ 50,000 บาท
แพงนะครับตอนนั้นถือว่าแพง
ถือว่าแพงแต่วัดเนี่ยปิดประกาศขายไว้ 100,000 บาท
อ่า
เราก็ไม่รู้อะไรเราไปถึงว่าเราทำบุญ
อ่า
เข้าไปซื้อเลยในราคา 100,000 บาทเขาก็มองหน้าเราว่ามาจากไหน
อ่า
แล้วบอกมาจากกรุงเทพครับ
ครับผม
เขาก็เงียบเราก็ไม่พูดอะไร
ครับ
ซื้อวันนั้นซื้อไปหลายองค์ตก 2-3 แสนบาท
ครับ ซื้อพระหลักแสนตอนแรกๆเมียว่ายังไง
มาด้วยกันเลยครับ
<laughs> กล้าฟักเกิดกระมิดกระเมียนไหม
มาไม่ครับภรรยาชอบ
ครับผม
ตามใจสามีเพราะสามีทำงาน
ครับผมเงินสามี
เงินสามี
ครับผม
ก็เข้าใจกัน
ครับผม อ่ะวันครั้งแรกก็เช่าไป 2-3 แสน
ใช่ครับ
จากนั้น
จากนั้นทุกอาทิตย์เราก็มาเรื่อยๆมาทำบุญ
ครับผม
มาตลอดแล้วเราก็เห็นการก่อสร้างเฮ้ยวันนี้ทำจริงนะ
ครับ
แล้วลานวัดเนี่ยสะอาดมาก
ลานวัดที่เรานั่งอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะครับช่วงนี้ใช้ช่างภาพคนเดียวนะครับ ต้องเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับอ่ะสะอาดยังไงครับ
ก็ท่านเจ้าอาวาสจะทำการล้างทุกวัน
ครับผม
ซึ่งทีแรกเราไม่รู้เรามาเห็นภายหลังว่านี่คือเจ้าอาวาส นะองค์ที่ท่านเห็นอยู่นั่นคือเจ้าอาวาส
เนี่ยองค์ที่เห็นเนี่ยเดินเดินเดิน ใส่อังสะตัวเดียวเนี่ยเจ้าวาด
ใช่ครับ หลวงปู่แพ้วไม่ใช่เจ้าอาวาสหลวงปู่แพ้วเป็นพระลูกวัด
ประธานสงฆ์
ครับผม
ครับผม
เราก็เข้าใจว่า หลวงปู่แพ้วเป็นเจ้าอาวาส
อ่า
พระองค์นี้เป็นพระลูกวัด
อ่า
เราก็นั่งคุยกับท่านท่านก็บอกฉันเราก็ยังคุยสนทนาว่าต่อไปท่านน่าจะได้เป็นเจ้าอาวาส
อ่า
ท่านก็บอกอ๋อเหรอ
อ่า <laughs> เจอพระอำ อีกหน่อยท่านจะได้เป็นเจ้าวาด
ครับสนทนาธรรมกันแล้วก็ถูกคอกันถูกใจกัน
ครับผม
ก็เลยมาช่วยกันทำทนุบำรุงศาสนา
ครับผม นี่ เฮียตีด้านหลังนี้ตอนนั้นเข้ามามียัง
ยังไม่มีครับ
ไม่มีนะครับด้านหลังที่เราเห็นในตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มี
เฮียตีครับ มาบ่อยๆนี่เช่ายกถาดตอนไหนเช่ายกลังตอนไหน
เริ่มเช่าหาไปเรื่อยๆแรกๆเราก็
เอาเนื้อบนก่อน
เอาเนื้อบนก่อนเช่าแต่เนื้อทองคำเนื้อทองคำอย่างเดียว
ครับผม
เพราะเรา ไม่ได้เข้ามาศึกษาอะไรลึกตอนนั้น
ครับผม
ก็ เห็นวัดออกเราก็ช่วยทำบุญไปเรื่อยๆ
ครับผม
เก็บไว้อย่างไร20 องค์30 องค์ก็ครั้งละแสน2 แสน
ครับ
จนนานวันเข้าเยอะ
ครับ อ่า
หลวงพ่อก็เลยถามว่าไม่คิดจะขายบ้างเหรอ
อ่า
ใส่คนเดียวหมดไหม
อ่า ใส่คนเดียวหมดไหมตอน
ใส่คนเดียวหมดไหม
เฮียตีตอนแรกๆไม่มีความคิดที่จะเปิดแผงพระไม่มี
ไม่มีความคิดเลย
ครับผม
ด้วยภาวะเศรษฐกิจ ฟองสบู่แตกแล้วก็มีโควิดมีอะไรหลายๆอย่าง
ครับผม
ก็เลยว่าอาชีพเสริมนะ
อ่า
ก็ลองหันมาให้เช่าพระบ้าง
อ่า
บางองค์ก็ในราคาวัดบางองค์ที่
หมดจากวัดแล้ว
หมดจากวัดแล้วก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น
ครับผม
เราก็พออยู่ได้
อ่า
แล้วทุกวันนี้ก็ต้อง รถก็เริ่มไม่ขายแล้ว เพราะว่าขายแข่งสู้เขาไม่ได้ เพราะมันต้องขายถูกลงถูกลงทุกวัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรถต้องขายถูกลงทุกวัน
ทุกวันครับยิ่งตอนนี้รถไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย โอกาสที่ รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยจะตายเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็ต้องรีบออกตัวกัน
ต้องรีบขายออก
ขายออก
ครับผม
ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนจากธุรกิจเต็นท์รถยนต์ไปล้างรถยนต์ด้วย
<laughs> ไปล้างรถยนต์ด้วย
เพื่อความอยู่รอด
ครับผม
ของเราเอง
เพื่อความอยู่รอดเพื่อเลี้ยงพนักงาน
เพื่อเลี้ยงพนักงาน
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนนั้นขายได้วันละกี่คัน
เดือนหนึ่งมี 20-30 คันครับ
ต้องขายได้20-30 คัน
ครับ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
แต่ก่อนเอาเดิมทีแรกเมื่อ20 ปีที่แล้วขายแค่5 คันก็อยู่ได้แล้ว
อ่า
เพราะว่ากำไรเยอะ
ครับผม
ส่วนต่างมันสูงแต่เดี๋ยวนี้การขายเนี่ยเนื่องจากมี
ครับผม
Facebook มีอะไรก็ขายตัดราคากันแข่งกัน
ครับผม
ถามว่าก็ดีนะครับประชาชนได้เปรียบ
ครับ
ผู้บริโภคได้เปรียบ
ยุคนี้ประชาชนได้เปรียบ
ได้เปรียบครับได้เปรียบเพราะว่าการสื่อสารเราดูได้ทุกอย่างในอินเทอร์เน็ต
ครับผม
เลือกเฟ้นหาได้เพราะว่าใครจริงใครตัวจริงตัวปลอมรู้หมด
ครับผม
ใครโกงใครอะไรก็จะรู้หมด
อ่ะแล้วมาจับพระจับหูเริ่มทำพระเป็นเรื่องเป็นราวยังไง
เรื่องเป็นจากเมื่อ2 ปีนี้หลวงพ่อบอกว่ามาช่วยฉัน จำหน่ายพระก็ได้
อ่า
ผมก็เลยถามกลับว่าบาปไหมท่านบอกไม่บาปหรอก
อ่า
เพราะว่าออกจากวัดไปแล้ว
อ่า
วัดได้เงินแล้ว
อ่า
ส่วนคุณก็ได้บุญด้วยได้กำไรด้วยก็พออยู่ได้แล้วก็เป็นอาชีพที่ดี
ครับผม
และเป็นสะพานบุญด้วย
ครับ
ครับก็เริ่มทำตั้งแต่นั้นมา
ครับ
ครบ2 ปีแล้ว
ครับ เฮียตีครับองค์ทองคำที่เช่ามาแล้วปล่อยออกไปนี่ที่ได้กำไรคุยให้ฟังหน่อย
จริงๆแล้วพอซื้อมาก็ไม่อยากขาย
อ่า
พอเขาจะมาซื้อจริงๆก็ไม่ค่อยอยากขายเพราะจริงๆแล้วเดิมทีแรกใจเราเนี่ยไม่ใช่พ่อค้า
ครับ
ใจเราเนี่ยมันเป็นนักสะสมพระ
ครับ
จะมีคนอยู่2ประเภท คนขายพระจะรวย
ครับ
คนเก็บพระจะมีความสุข
ครับ
พอเขาจะมาซื้อจริงๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากจะขายนัก
ครับ
เพราะเราไม่ใช่พ่อค้าโดยตรง
ครับผม
แต่ก็อดไม่ได้ที่ว่า ยังนึกถึงคำหลวงพ่อว่า แบ่งๆกันไป
อ่า
คุณน่ะแฝงคนเดียวไม่หมดหรอก
มันจริงนี่
จริงครับตอนนี้ผมมีพระอยู่ประมาณ20 พวง
อ่า
ผมก็แบ่งใส่ไปแต่ละวันแต่ละวันของผมไปเรื่อย
ครับวันนี้เฮียตีใส่อะไรมา
วันนี้
โชว์ดิเฮียตีนี่
ชั่วโมงนี้นะฮะ ท้าวเวสสุวรรณกำลังดัง
ต้องมี
ต้องมี
อ่า
เราก็ต้องแฝงท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
กับพระราหูคู่กัน
ครับผม นี่ท้าวเวสสุวรรณวัดลางหมัน
วัดลังหมัน
ครับผม
เนื้อทองคำปี62ไม่ตัดปีก
อ้าวอันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นจำหน่ายออกมาจากวัดองค์ละ100,000 บาท
ตอนนี้
ตอนนี้ยังอยู่กับผม7 ชุด
ยังอยู่7 ชุด
ครับผมก็
งกไว้
งกไว้
ครับผม
ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อทองคำ
ครับ
ตัดปีกแล้ว
ตัดปีกแล้ว
มีทั้งหมด29 องค์
ครับ
ส่วนไม่ตัดปีกเนี่ยมีแค่9 องค์
ครับผม
แล้วก็มารุ่นนี้ที่หลวงพ่อสร้าง ที่วัดสร้างอีกรุ่นหนึ่ง
ครับเป็น 100 องค์
รุ่น เป็น100 องค์
ครับผม
รุ่นนี้สร้างไว้ทั้งหมดประมาณ700 องค์
ครับผม
หลวงปู่ท่านลงมาเททองให้เองด้วย
ครับผม
ตอนหลวงปู่ท่านอายุ88
ครับผม
แล้วมาปีนี้เลยกำลังฮอตฮิตเลย
ปีนี้กำลังฮอตเลยนะครับ
กำลังฮอตเลย เนื้อกากยายักษ์
ครับเดือดินกากยายักษ์
อันนี้เนื้อ
อันนี้องค์ละ100นะครับ
องค์ละ100ครับที่วัด
คือที่วัดกับที่ร้านที่กรุงเทพก็100เดียวกันเท่ากัน
ที่ศูนย์ขอ200ครับชั่วโมงนี้
ทำไม
ขอค่าเดินทางหน่อย
<laughs> ถ้าใครเดินทางมาที่วัดโดน100
99 บาท
99 บาทแต่ถ้าใครไปที่ศูนย์ขอ 200ก็
ขอ200 ส่งให้ด้วย
ส่งให้ด้วย
ครับ
นี่นะครับใครอยากได้ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้หลวงพ่อเอาไปใช้ในกิจการช่วงโควิดละ
ส่วนเนื้อทองแดงทางวัดยังมีจำหน่ายอยู่
ครับผม
เป็นเหรียญพิมพ์เล็ก
เนื้อทองแดงปีไหนเนี่ย
ปี62ครับตอนหลวงปู่อายุ8 รอบ
นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้ยังมีอยู่ที่วัดอยู่
ยังมีอยู่ที่วัดครับองค์ละ200 บาท
องค์ละ200 บาทนะครับถ้าใครใจร้อน
8 รอบ
8 รอบนะครับนี่
แล้วก็ มีพระปิดตา
ครับผม
องค์ละ300 บาท
ครับผม
ไม่ฝังตะกรุดส่วนฝังตะกรุดนี่500 บาท
ครับผม
มาที่วัดได้เลยครับ
ครับเฮียตีครับมาวันนี้โดนไปกี่แสนครับที่ซื้อเข้าใหม่
ยังมึนๆอยู่เดี๋ยวก่อน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยวันนี้มาวัด
นี่มีนำเสนอ
ครับ อันนี้อะไรครับมารักวางรางวัลนี่เฮียตีพกเงินหมื่นนี่มาไม่ได้เลย
มาไม่ได้
มาไม่ได้
พกเงินหมื่นนี้ต้องกลับไปนอนก่อน
คือถ้าเฮียตีพกเงินหมื่นมาวัดรางหมันนี่ไม่ได้เลยต้องพกเงินแสนมา
ครับ
นี่
นี่เหรียญลายเซ็นเนื้อทองคำ
โดนไปเท่าไหร่ครับวันนี้ <laughs>
ยังไม่อยากตอบ
ครับผม
เดี๋ยวภรรยารู้อีก
ครับผมพันยาเขาไม่ดูคลิปผมหรอก
นี่มีชุดทองคำอยู่นะฮะมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ
ครับ เฮียตีวันนี้ได้อะไรไปบ้างครับโชว์หน่อยครับที่อยู่ในถาดเนี่ย
เป็นผู้แจกฟรีนะ
นี่
ได้ชุดนี้ไป
ครับผม
เอาชุดนี้ไปจำหน่ายที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
คือถ้าใครเดินทางมาที่วัดเนี่ยก็ องค์ละ100 บาทแต่ถ้าไปนู่นพร้อม100 200นี่พร้อมส่งถึงบ้าน
ส่งถึงบ้านครับ
นี่ครับหลวงปู่แพ้วปลุกเสกอธิษฐานจิตเดียวเลยนะ
อันนี้องค์ละ99 บาท
ครับผม
ส่วนชุดนี้กำลังจะซื้ออยู่
ไหน
เนี่ยชุดนี้ครับ
กำลังเจรจาซื้ออยู่
กำลังเจรจาซื้ออยู่ เฉพาะองค์นี้องค์เดียว เอาบอกราคาเขาขายเราเลยนะ
เขาเปิดไว้เท่าไหร่
130,000 บาท
พี่เฮียตีต่อไหมส่วนใหญ่
ยังไม่ต่อนะถ้าเกิดใครสนใจผมขายราคานี้เลย 130,000 บาท
ครับ นี่เนื้อทองคำรุ่นอะไรครับอันนี้
ลายเซ็นครับ
รุ่นลายเซ็นนะครับ
หลวงปู่เป็นคนให้จัดสร้างรุ่นนี้
ครับ
มุทิตาจิต
ครับ
แล้วก็มายันสวน99เอ้ยแจกทานบารมี
อันนี้เป็นชุด
เบอร์ 25ชุดทองคำ
เบอร์25ชุดทองคำเหรอ
ชุดทองคำครับอันนี้ชุดทองคำอีกชุดหนึ่ง
ครับผม
เนี่ยวันนี้ที่จะตกลงซื้อกัน
ครับ ก็หมดไปครึ่งล้านนะครับ อย่างน้อยนะครับ <laughs> คือเฮียตีครับ
ครับ
มาวัดรางหมันนี่พี่เฮียตีถามตรงต้องพกเงินมาเท่าไหร่น้อยๆอย่างไม่ได้พกมาเลยอ่ะ
ต้องมี1 ล้าน
เฮ้ย มาวัดทีนึงซื้อทีนึง1 ล้าน
ครับ
เฮ้ย1 ล้านนี่บางหรือบางทีล้านหนึ่งไม่พอต้องติดเขาไว้ก่อน
ไม่พอครับบางที เคยซื้อสูงสุด แล้วแต่ครับบางวันก็บางวันบางอาทิตย์ก็มี2 ล้านบางทีก็มี500,000ขึ้นนะครับ คือเราชอบซื้อแล้วไปเก็บสะสม
ครับผม
ผมยังมีทองคำไม่ตัดปีก
ครับ
ใครสนใจมานะครับ
อันนั้นทองแดงไม่ตัดปีก
ทองคำ
ทองคำและ
ชุดทองคำอะ
ชุดทองคำไม่ตัดปีกมี5
มี5 เหรียญ
เหรียญ
มีเบอร์1เบอร์9เบอร์ 8
ครับผม ครับผม นี่นะครับถ้าใครเข้า ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจเฮียตีชื่อเพจอะไรนะครับ วัตถุ
ศูนย์พระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรกรุงเทพ
กรุงเทพนะครับตั้งอยู่ที่ตรงข้ามราชภัฏพระนครนะครับเป็นเต็นท์รถ เฮียตีครับ ตั้งศูนย์เดียวๆเนี่ยมันได้เปรียบไหม
ได้เปรียบไหมมันมีที่จอดรถสะดวกสบายครับ
คือ ครับผม
พอดีผมทำเต็นท์รถยนต์ด้วย
ครับผม
ถามว่าค่าเช่าที่ผมแพงไหมแพงกว่าที่บนห้างอีกครับ เพราะค่าเช่าที่อยู่เดือนละ100,000 บาท ถ้าเช่าอยู่บนห้างเดือนไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
แต่ว่าสถานที่จอดรถได้ประมาณ50คัน
<laughs>
แล้วก็มีห้องน้ำสะอาดสะอ้านเอาไว้รองรับต้อนรับแล้วก็ฉีดโควิดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผม เฮียตีครับช่วงโควิดนี้พระมีผลกระทบเยอะไหมครับ
ถามว่าคนเล่นพระนะครับมีผลกระทบไหมมีผลกระทบไหมทุกวงการมีผลกระทบแต่ว่าคนที่เล่นพระเครื่องจริงๆแล้วเนี่ยที่ไว้เชยชมแล้วก็ไว้เปลี่ยนมือเนี่ย ส่วนมากแล้วเงินส่วนนี้เขาจะไม่เอาไปไหน
อ๋อเขาจะอยู่ในนี้
อยู่ในระบบของเขาเลย
ครับผม นี่นะครับ เฮียตีครับมาช่วงนี้เนี่ยวัดหลวงปู่แผ้ว มีการสร้าง ท้าวเวสสุวรรณเฮียตีผ่านศูนย์จองเฮียตีได้ไหม
ได้ครับ
ผ่านศูนย์จองราคาวัดเลยนะครับ
ราคาวัดเลยครับราคาจองของวัด
ราคาจองของวัดในหลวงพี่โกรนบอกว่าจะออก ประมาณเมษาพฤษภา วัด
รู้สึกจะ ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะออกแล้วฮะ
สิ้นเดือนนี้สำหรับคนที่จอง
ครับมีนาเมษาพฤษภาครับพฤษภาออกแล้วฮะ
ครับผม ครับเฮียตีครับ
น่าจะออกต้นเดือนพฤษภา
พระที่หมดจากวัดไปแล้วเนี่ยเฮียตีเก็บไว้เยอะไหม
ก็พอมีฮะถึงไม่มีถ้าใครสั่งจองผมก็พอหาให้ได้
ครับผม
ยังมีเพื่อนมีอะไรกันอยู่
นี่นะครับในกลุ่มวัตถุมงคลของวัดหลวงแพ้ววัดลำมันนี้เขาจะตรวจสอบกันยังไงครับเฮียตี
ตรวจสอบกันยังไงคือ
คือในกลุ่มในเฟซในเฟซบุ๊กครับแอดมิน
แอดมินนี่แหละครับ
ครับ
ก็ตรวจสอบการที่เราจะให้บัตรผู้ขายเราก็ต้องดู
ครับผม
ต้องมีการทักทายกับ คนที่จะมาขอบัตร
ครับผม
แล้วเราก็ต้องดูพฤติกรรมดูอะไรหลายๆอย่างครับดูการคุยกับ คนทั่วๆไป
ครับผม
หลายๆคน เราถึงจะออกบัตรให้
นี่นะครับ
บางทีก็1 เดือนบางคนอย่างเร็วก็7 วัน
คือใครจะมาเข้ากลุ่มขายเข้ากลุ่มเนี่ยทางกลุ่มมีการตรวจสอบให้
มีตรวจสอบฮะ
เพื่อความสบายใจของ FC นะครับ
เพื่อความสบายใจบางรายที่เราตามแบบว่าถ้าเกิดมีการคดโกงกันจริงๆเราก็จะต้องตามไปว่า
ของลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ใครเอามาฝากไว้
ครับผม
เราก็ต้องตามผู้ฝากต้องให้มาช่วยกันรับผิดชอบ
ถ้าเจอพระเก๊ เราจะตามให้
หรือ ถึงพระเก๊ด้วยแล้วก็คนที่แบบสั่งแล้ว
ไม่ส่งพระ
ไม่ส่งพระคดโกง เราก็ต้องตามคนที่มาฝากไว้ให้
นี่นะครับคือการตรวจสอบพระเครื่องนะครับมีคนคดแบบนี้มันมีอยู่ทุกวงการ
มีทุกวงการครับ
ครับแต่ที่อย่างกับวงการพระจะมีช่วยกันตรวจสอบหรือช่วยกันตาม
ครับ
คือซื้อ
ถ้าไม่ชดใช้เราก็จะ เอารายละเอียดให้ทั้งหมดที่มาสมัครไว้แหละให้ไปแจ้งความและดำเนินคดีได้เลย
อ๋อเรามีหลักฐานคนมาขาย
คนมาขาย
คือถ้าคุณซื้อนอกกลุ่มนะครับคุณต้องหากันเองแต่ถ้าซื้อจากกลุ่มของหลวงปู่แพ้ววัดหลังหมันเนี่ย ทางกลุ่มเนี่ยมีข้อมูลคนขาย
คนขายครับ
ครับผมอันนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของทาง FC นะครับหรือลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็ถ้าเจอเฮียตีครับเฮียตี
ครับ
ซื้อพระชุดแพงก่อนจะจบคลิปนี้ซื้อพระชุดแพงสุดเลยของใคร
ซื้อเนื้อไก่อะครับ
เมื่อกี้เนี่ย
ครับ เนี่ยคนนี้แหละครับ
ทำไมเขามีชุดที่พี่ไม่มีหรือมีชุดสวย
สมัยเมื่อประมาณ5 ปีหรือ6 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ผมซื้อคงกระพันไข่ใหญ่เบอร์10ในราคา
อ่า
350,000 บาท
อ่า
เขาบอกว่า ใครๆก็บอกว่าโอ้โหเฮียตีซื้อดี
อ่า
ปัจจุบันองค์นี้ได้เปลี่ยนมือไปแล้ว
อ่า
ผมขายไป 800,000 บาท
<laughs> เขา พระหลวงปู่แพ้วทำไม เป็นพระปั่นไหมเฮียตี
จะปั่นไหมไม่ได้ปั่นนะครับเพราะว่าทุกคน หลวงปู่ดังไปตามสเต็ปของท่าน
ครับผม
และไปตามลำดับ
วัตถุมงคลที่นี่จะขึ้นราคาเมื่อเวลาผ่านไปเกือบปีนะครับ
เกือบปีครับ
หรือ หลังจากหมดจากวัดก็อาจจะขึ้นนิดหน่อยไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
แต่ถ้า2-3 ปีนี้ขึ้นแรง
เป็นเอาเรื่องเลยครับ
ครับผมนี่นะครับคือถ้าใครจะเล่นหาหรือเก็บสะสม ด้วยเหตุผลใดนะครับพระหลวงปู่แพ้ว ใช้ได้ดีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนนะครับ แล้วแต่ความนิยม
ใช่ครับอันไหนนิยมมากก็จะแพงมาก
ครับผมก็เจอเฮียตีไร้พ่ายได้ที่ตรงข้ามราชภัฏพระนครนะครับศูนย์พระเครื่อง
หลวงปู่แพ้วปาวโลกรุงเทพ
ปวโรกรุงเทพ
พิมพ์เข้าไปเจอเลยครับ
พิมพ์เข้าไปเจอเลยนะครับ
ได้คุยกับผมด้วย
<laughs>
มานั่งกินกาแฟกับผม
ครับผมสบายใจได้นะครับซื้อจากคนที่เข้าวัดอะไรเงี้ยไม่โดนเก๊แน่
ไม่เก๊ครับรับรองการันตียันชั่วลูกชั่วหลาน
ครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ